ก็ดีอกีใจเนาะที่ว่าช่ได้ถนอนท่องทางแบบนี้แล้วเนาะว่านยามนามันจะอยู่ยากในการเดินทางไปมา สบายดีพ่อแม่พี่หนอกเอฟซีเบอร์สุขสุขสขนบบสมองสุบอรเนาะก็ยินดีต้อนรทำขอสุโสราบบนลายคือเก่าคือเดิมเนาะมื้อนี้ก็เป็นมือวันจิน<า>แคมชิดที่ขาเนาะพี่น้อกกะลงมาตักบาจาดน้ำเนาะตอนเศร้กากะสีคึมคึมเน,ะนาะคึมฝ่าคึมฝนเนาะพี่นอ้องคล้ายๆฝนจะตกเนาะตอนนี้คนกะลงมาหลายแล้วเนาะเต็ดหัวแจกแล้วพี่น้อง ขึ้นขนาดเลยเมื่อนี้ขึ้นฝ่าขึ้นฝนพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อนี้กะเป็นมือสุดท้ายของเดือนสามมือสุดท้ายเนาะมาอื่นกะออกใหม่หนึ่งคำเดือนสี่กะทางบ้านเนาะหนาวัดเิ่นกะกำลังก่อทางสางก่อการก่อสางเนาะทางเนาะ กำลังกอ่อเนาะแต่ว่ากันยังอีกโดนเนาะเพิดิีดถึงเพื่อนสาบุหลายเนาะเพราะว่าเพื่อนกะมีแต่ชาวบ้านช่วยกันแต่ละคุมแต่ละหน่วยช่วยกันแต่ละคุออมขขเนาะกักะเพื่อนสิประกาศเอาเนาะแต่ละคุมแต่ละหน่วยลงมาออกแฮงสามัคีเนาะพี่นนองกับเพื่อนกับ่ได้จ้างเนาะมีแต่ชาวบ้านเนาะก็เลยเห็ดได้เทละเล็กเทละหน่อยเนาะกับเปลี่ยนมือกันเนาะพี่นนองกับเพื่อสิีขึ้นอดเพื่นอนสาบุหลายกันยังอีกโดนเนาะเพื่อสิฮหดคุมหดหน่วยเนาะพี่นนอง เราก็ดีอกดีใจเนาะที่ว่าสีได้จะนอนทีทางแบบนี้แล้วเนาะเพราะว่ายามนามันกะอยู่ยากเนาะการเดินทางไปมาทางรถเพิ่นก็กำลัง ผมเนาะบอทีวามันบอเพียงเนาะพี่เนาะถ้าถึงกลางสาวมันคำเพื่อนก็ลงมากับหญ้าเพื่อนถือนนำลงมาถวายน้ำอ้อเนาะ Gracias.

ได้กำบล่างเธอเพลงจากบรณาทตาเลยบรรดาชายเองนองตลอดหอดแต่ทั้งบัณฑตาทุกข้อบัณฑิตาไม่ไปหนาเลยรูมากทั้งบทเชิว่ากบัด้เนาขาเดียบุตชาิชตงนใหมันเนาะอยากไ้ตอาจรย์บตงตัขายเองแต่จมา ก็ไปกินเจะเคนก็เอาว่าจะกินข้าวนกีต้นกีเนาะตเพ่นกโอยยู่แกตัวมาแล้วที่อท่านได้เห็นเดีวน้องเอ๋ชีดไปก่อนเดีพี่้อกนเนาะอยากิ้เผาไป่ก็พี่้อนะไปกันไปหลายก่อนอันี้อนมเดีพี่้องเด้อมาดีเป็นคนที่สามเอตอากาศห้ยไปสมาจัมกีเอคกับหลังจากลงมาทำบุญแล้ว แต่บมานกันบีนออกดื้อเออบากันมาเล็กประชานนเนาะอออไรี้พวกเพียกันยิ่งกันซ่าหัวประยูงกับเมียมาสองโดยสองเรื่อนด้วยนี่คนนานโดยนั่นโดยนั่นคนโดยนี่ต่อกันอนปรด๋องถามว่าไปหมดตึ๊กไดกับคนอะไรวะเอออยัางไรเพื่แลเจะพองเพื่อนจะอย่างไรมาเนาะสมมติ่าเออถ้าในพื้นเทไปหอดเพื่อนนั้น ไม่ยน้าก็ยให้มาเนาะเพราะว่าจะให้น้ำเนาะคันผมมีน้ำไม่่นบพี่น้องเขาเอออาจาริยจะขอเพขาหดจุดไดกบอนดเลยค่าขอเพน้ำเดือดพี่น้องเขาเนะอ่าพกะกาตัวเแต่แต่พ่ดแต่ดื้อแต่พอกเนาะอดีตกน เฮ้ยตาบ่นมันมาแท้ซื่อๆนะเฮ้ยตาบ่นมันมาแท้ซื่อๆนะอ่าเพิ่นแล้วใส่บาดกะเกือบ10โมง หนึ่งคำเนาะพี่น้องเนือออกไม่หนึ่งคำเนาะทางบ้านเราก็ระเอือนแบบนี้เนาะสาธุบุญกับนทนมิตคนใจก็ต้องมาตักบาะจะนัทำบุญทำทานพี่น้องเลย สมควรนะพี่น้องผู้ยิ่งผู้ชายเนาะบ่าผู้สาวแต่คนน้องคือนจะติดใ่บาดันน้แล้วกัติมาอยน้ำตามผมไม่เพื่อกาวถึงยาติพี่น้องที่รองรับไปแล้วนาะแต่ก็มาติดเข่ากุ้าพี่น้อง พี่นอ่องมีแต่ผู้สาวแน้ว oh. คืออย่าชิคอยอย่าที่หลงังงูเน้ะพี่นอ่องเพราะว่าเพราะว่าคนตอนนี้กันยังลายเนาะ่อ,อยากอยากจากซิงพี่น่องเลยนั่งลงนะ คาหรือซีแล้ว่นกะมากะว่าอีกรอบเนาะพี่น้องกะกะเพิ่นกะสิหาติดกบใหม่เนาะพอกหอบวัดเนะพี่น้องติดติดติดไปเต่ละต้นอู้จนหอดสิบเนาะ